สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกทักษะที่ สี่จุดเก้า นะครับ การหาพิกัดนะครับของการสะท้อนนะครับ พิกัดจุดก็เราเคยเรียนมาแล้วตอนม หนึ่ง นะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแบบฝึกทักษะตามลิงก์ข้างล่างนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดข้อสอบแล้วก็ดาวน์โหลดเฉลยดาวน์โหลดคะแนนได้ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ โอเค พร้อมนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ ภาพที่เขากำหนดให้มาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะลูก คราวนี้เรามาดูว่าสิ่งที่เขาถามเขาถามอะไรบ้างนะครับ โอเค มองเห็นไหมข้างล่างนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ให้หาพิกัดของ A B C D E F โอเค มาเริ่มเลยนะครับ พิกัด อันแรกเลยนะครับ หาพิกัดของ A ก่อนแล้วกันนะครับ พิกัดของ A ก็คือตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีนิดนึงนะลูก ก็คือจุด A คือจุดตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยลูกศรนะครับเนี่ยจุด A นะครับ ตรงนี้พิกัดก็ดูง่ายๆ ก็คือลากมาแกน x ก็คือสอง จากนั้นไปแกน y คือสี่ ตอบครับก็คือพิกัด สอง สี่ โอเค ต่อไปนะครับจุด B ก็คือตรงนี้มองเห็นไหมครับ นี่นะครับ จุด B ตรงนี้นะลูก เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าตรงกับเลขหกนะครับ ส่วนแกน y ตรงกับเลขสี่นะครับ ก็เลยกลายเป็นพิกัด หก สี่ จากนั้นก็มาพิกัด C นะครับ C ตรงนี้นะครับ C นะ นี่ครับ C ครับ C ก็ลากมาแกน x ตรงกับเลขสี่ ส่วนแกน y ตรงกับเลขสอง จึงกลายเป็นพิกัด สี่ สอง เห็นไหมง่ายมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ พิกัด D นะครับ พิกัด D ตรงนี้นะลูก พิกัด D นะครับ มองเห็นไหมเดี๋ยวผมทำลูกศรให้ดูนะครับ พิกัด D ตรงนี้นะครับ พิกัด D ลากมาเจอเลขหก ส่วนซ้ายมือ ตรงนี้เลขหนึ่งนะครับลูก เขาไม่เขียนเฉยๆนะครับ เป็นพิกัด หก หนึ่ง อ่าต่อไปนะครับ F E ก่อนนะครับ E นะครับ E ก็คือตรงนี้มองเห็นไหมครับลูกศรตรงนี้นะครับนี่พิกัด E นะครับ E ก็ ถ้าลากลงมานะครับก็จะเจอกับเลขสองแกน x นะครับเลขสองส่วนแกน y เลขหนึ่ง จึงเป็นพิกัด สอง หนึ่ง ต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับ F นะครับ F ก็ก็คือตรงนี้นี่ ตรงกับเลขสี่แกน x นะครับส่วนแกน y ตรงกับลบหนึ่งเพราะฉะนั้น F ก็คือพิกัด สี่ ลบหนึ่งอ่าเสร็จแล้วครับนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการหาพิกัดของจุดนะครับจุด A B C D E F โอเคนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเป็นข้อที่สองนะลูกนะครับข้อที่สอง ข้อที่สองให้เรา เขียนภาพอ่านโจทย์ตามครูนะลูก ให้เรานะครับเขียนภาพตรงนี้เนี่ยเขียนภาพ A พาย B พาย C พาย D พาย E พายและ F พายก็คือเขาให้เราสะท้อนนั่นแหละโดยมีแกน y เป็นเส้นสะท้อนนะครับ สะท้อนรูปนี้นะครับโดยมีแกน y ก็คือ แกนนี้ครูใช้สีแดงให้ดูเลยนะครับเนี่ยแกนนี้เป็นเส้นสะท้อนนะครับเห็นไหมฮะนี่คือแกน y นะครับเป็นเส้นสะท้อนเพราะฉะนั้นอ่ะเริ่มเลยนะครับจุด A ก่อนแล้วกันจุด A นะครับสองช่อง ให้ลากจากจุด A ไปหาเส้นสะท้อนนะครับจากนั้นก็ลากต่อ ในจำนวนช่องที่เท่ากันก็คือสองช่อง ตรงนี้แหละครับก็คือจุดใหม่ที่ได้นะครับ เรียกว่าจุด A พาย A พาย จากนั้นนะครับ จุด B นะครับจุด B ก็ลากไปจากจุด B นะจุด B นะครับลากไปหาเส้นสะท้อนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช่อง แล้วก็ต่อจากเส้นสะท้อนนะครับไปหาจุดใหม่ครับหกช่องเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเพราะฉะนั้นจุด B อยู่ตรงนี้นะครับลูก จุด B อยู่ตรงนี้นะครับเส้นมันทับกันนะครับ อันนี้ก็เป็น B พายนะครับ จุดใหม่ที่ได้เราจะใช้คำว่า B พายนะฮะ ต่อไป C ครับ C ก็คือตรงนี้นะครับลูกเนี่ยตรงนี้ กี่ช่องครับลากไปหาเส้นสะท้อนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องนะครับสี่ช่องเราก็ต้องเดินทางต่ออีกสี่ช่องนะครับจากเส้นสะท้อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดใหม่ที่ได้นะครับตรงนี้ ชื่อว่าจุด C พายนะครับ ต่อไปมาจุด E ครับจุด E นะครับ จุดจุด D ก่อนจุด D นะครับ D ทั้งหมดกี่ช่อง หก ช่อง ก็เดินทางต่ออีกหกช่องนะครับ จุดใหม่ที่ได้ก็ชื่อว่าจุด D พายนะครับนี่ จากนั้นนะครับ จุด E นะครับจุด E ตรงนี้กี่ช่องครับสองช่องนะครับเพราะฉะนั้นจุด E ก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ชื่อว่าจุด E พายนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายครับจุด F ครับจุด F นะครับก็คือจากตรงนี้ลากไปหาเส้นสะท้อนครับ ทั้งหมดสี่ช่องนะลูกสี่ช่องเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลากต่อไปอีกสี่ช่อง จุดใหม่ที่ได้นะครับก็คือตรงนี้ ชื่อว่าจุด F พาย ครบแล้วนะครับทุกจุดก็ให้นักเรียนลากหากันนะครับ จาก A ไป C C ไป B B ไปหา D พาย D พายมา F พาย F พายกลับมา E พายแล้วก็ไปจบที่ A พายเรียบร้อยแล้วครับนี่คือรูปใหม่ที่ได้นะครับเป็นรูปใหม่ที่ได้จากการสะท้อนนะครับสะท้อน รูปสามเหลี่ยม เอ บี อ่ารูปหลายเหลี่ยมนะโทษทีรูปหลายเหลี่ยมนะครับ A B C D E F แล้วได้รูปใหม่ก็คือ A พาย B พาย C พาย D พายนะครับ E พาย F พายครับผม คราวนี้เรามาตอบนะลูกตอบนะครับว่า A พายคือตรงไหน A พายคือตรงนี้นะครับ A พายก็คือ ตรงนี้นะครับ พิกัดของเขาก็คือลบสอง สี่อ่าเขียนตอบเลยครับลบ สอง สี่ นะต่อไปนะครับพิกัด B พายของเรา B พายคือตรงนี้นะครับ B พายก็คือลบหก สี่นะครับ ลบ หก สี่ ต่อไปนะครับพิกัดต่อไปที่เขาให้หาคือ C พายนะครับ C พายอยู่ตรงนี้นะครับ C พายมองเห็นไหมตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ตรงกับเลขลบสี่อันนี้สองนะครับเพราะฉะนั้น C พายจึงเป็นลบ สี่ สอง ต่อไปนะครับ D พาย D พายอยู่ตรงนี้นะครับ D พายนะครับ อ่า D พายตรงนี้นะลูก ก็ตรงกับลบหก หนึ่งนะครับ ลบ หก หนึ่ง อ่า ต่อไปนะครับ E พายอยู่ตรงนี้ก็ตรงกับลบสอง นะครับลบสองหนึ่ง และสุดท้ายนะครับ f พายของเรา ก็ตรงกับลบสี่ ลบหนึ่งนะครับลบสี่ลบหนึ่ง อ่าเสร็จแล้วครับลูกนี่คือพิกัดของ รูปหลายเหลี่ยมใหม่ที่เราได้ก็คือพิกัด A พาย B พาย C พาย D พาย E พาย แล้วก็ F พายนะครับ ได้จากการสะท้อนนะครับโอเคต่อไปครับข้อที่สามนะครับลูก ข้อที่สามที่เขาให้เราทำนะครับ ข้อที่สามโจทย์ว่างี้ โจทย์บอกว่า จงหาระยะห่างระหว่างจุดทุกจุดกับเส้นสะท้อน ระยะห่างจากจุดทุกจุดกับเส้นสะท้อนนะครับระหว่างจุด สรุปความสัมพันธ์ระหว่างจุดกับเส้นสะท้อนนะครับ ก็คือ อธิบายว่า จุดนะครับ ระยะห่างจากจุดไปหาเส้นสะท้อน A พายก็จะเท่ากับ A นะครับนี่อีกทีหนึ่งนะ เนี่ยนะครับ ก็คือระยะของ A ไปถึงเส้นสะท้อนนะครับก็จะเท่ากับระยะของ A พายมาหาเส้นสะท้อนเพราะฉะนั้นครูเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับระยะทางของ ระยะทางของ A พายนะครับระยะทางนะ ปากกาแป๊บหนึ่งนะครับ ระยะ นี่นะครับจุด A ไปถึงเส้นสะท้อนก็จะเท่ากับ A พายไปถึงเส้นสะท้อนนะครับจุด B ไปถึงเส้นสะท้อนก็จะเท่ากับจุด B พายไปถึงเส้นสะท้อนนะครับในทำนองเดียวกันจุด F ไปถึงเส้นสะท้อนก็จะเท่ากับจุด F พายไปถึงเส้นสะท้อนเพราะฉะนั้นระยะทางของจุด ใหม่อ่ะจุดใหม่แล้วกัน นะครับ ถึง เส้นสะท้อน นะครับระยะทางจาก ระยะทาง ของ จุดใหม่นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ คุณลืมใส่คำว่าจุดใหม่นะครับโอเค ระยะทางของจุดใหม่นะครับ ไปถึงเส้นสะท้อนอ่ะใช้คำพูดแบบง่ายๆนี่เลยนะฮะถึงเส้นสะท้อน ต่อนะครับก็จะเท่ากับเท่ากับอืม ก็จะเท่ากับระยะทางจากจุดเก่า ถึงเส้นสะท้อนเช่นเดียวกันนะครับ ลองอ่านดูมันอาจจะเล็กหน่อยนะครับแล้วก็อยู่ขอบล่างๆก็ลองอ่านดูแล้วกันนะลูก โอเคนะครับอ่านตามนะฮะระยะทางจากจุดใหม่ไปถึงเส้นสะท้อนนะครับก็จะเท่ากับระยะทางจากจุดเก่าไปถึงเส้นสะท้อนโอเคนะครับก็ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของการสะท้อนนะครับแบบฝึกทักษะที่ สี่จุดเก้า นะครับมีทั้งหมดสามข้อก็ฝากนักเรียนไปทบทวนนะครับเปิดดูให้เข้าใจนะครับเพื่อที่จะทำข้อสอบนะครับก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ข้อสอบข้างล่างนี้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้เอาไว้ติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับนักเรียนครับสวัสดีครับลูก